ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปราสาททองนิวครับธรรมะสาระบันเทิงอนุรักษ์ศิลปะ ประเพณีครับ
ระเบียบพิธีการงานศพตอนที่สองครับวันนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมมาดูว่า อาจารย์เขาจัด พิธีการแบบเขมรนั้นจัดอย่างไรเมียน จึงสกอร์สลากออม แล้วก็ เมียนตึออบโลบาทแล้วก็ พิธีขอขมาศพพิธี มุนนองโยศพจโตเธอพิธีเจริญ แล้วก็พิธีแห่ศพ แล้วก็พิธีมุนนองเจริญก็อาจารย์นำเธอพิธีบาทอ่ะ มือตามแบบฉบับคันอาจารย์แสวงสมานทองบาทนี้ตอนที่สองบาทออดกุนบาท กุมไว้พลิกกดไลค์กดติดตามกำลังจัดผู้จัดทำของเด้อบาทออดกุนบาทสวัสดีบาทบูนนะดงบูนในกระโดดยาวเว้ยดงบูน
ดงบุญ เปรียบปันเทียดเตียงบุญปัทวีอาโปเตโชวายโยเทียดตึได้เพลิงเขียลเบอร์เทียดนาเทียดมวยเบเตานี่นี่นี่มันเดียนเราเต
เนาะ อ๋อเธอเกิดสัญลักษณ์โอ้ยโอ้ยโอ้ยเด้งเนาะ
หน่อยเอาเด้งเปรียบปันเทียดเตียงบุญปัทวีอาโปเตโชวายโย
อืม
เบอร์ข้าวง่ายๆก็คือเทียดตึได้เพลิงเขียล
เด็กก็ อืม
ดินน้ำลมไฟเทียดเตียงบุญ
อ๋อก็เลยมันโยยนาโมเกิดสัญลักษณ์ในการสอนก็เลยโยดงนี่โมโมโดด
นู่นเหรอ
ยาวไว้เขายาว
สลักออม
สลากออม
นู่นเหรอ
สลากออมเมียนบูน
เป็นบุญ
เนี่ยจึงสกอร์
จึงสกอตปรีบบัสไม่ไปเดิม เจริญโอนะเจริญโอ
เจริญโออ่า
ในก็จึงสกอนี่สุดท้ายคนเราก็จบที่เชิงตะโกน
อ๋อเชิงสกอร์
จะเลยเฮาตัดเชิงสกอเชิงสกอ
อ๋อเชิงสกอร์คือภาษาเขมรเบอร์ภาษาไทยให้เชิงตะโกน
เบอร์ เบอร์เฮาเราเฮาเชิงตะกอเชิงตะกอเป็นเชิงสกอ
อ๋อ อ๋อจึงตะกอนเออก็เลยมาเพี้ยนมาก็จึงเออ
เชิงตะกอ นู่นเหรอก็เชิงตะโกน ถ้าตัวขโมยไปกับเพี้ยนตามยุคตามสมัย
เพี้ยน เออเพี้ยนตามยุคตามสมัย เชิงจึงตะกอร์จึงตะกอหรือเชิงตะโกน ก็ประบูในเคนียเนาะ
แล้วบุญเลยเนี่ย
คือเกิด
เปรียบจึงตื้อถึงบุญ
มาทิศทั้งสี่
ตื้อถึงบุญมันท่ามูไปนะก็จบที่เชิงสะกอนทั้งหมด
อ๋อทิศทั้งสี่มาจบที่เชิงตะโกนทั้งหมด
นู่นเหรอ
นี่ยังก็หมดของเชิงตะโกนนี่เนาะ
ก็เชิงสะกอนตึงตะกอนนี่เรียโมแต่ปีสมัยไปเดิมพุทธสมัยไปเดิมมันเมียนเมนมันนะ
หน่วย
มันเมียนเมนเมียนโอเด็กอยู่แต่สมัยสมัยก็เด็ดตามโอ้ อ่าเฮาถ้า เผาในกองโฟนเนี่ยนะเด็ดโอ้เนี่ยนะ
อืม โอ้
นี่ก็มันท่ามูแต่ มันทายะกรอยาเนี่ยเมียนเนี่ยก็ซอดรูปโรรูปละอขมาวซอปนาสุดท้ายก็จบที่เชิงตะกอนก็คือความตาย
อืม បាទនេះគឺសញ្ញាលក្ខណ៍ខិនជើងតកនក៏ឬជើងសករเนาะ ជើងតករខិនแบบตามบีบ แบบฉบับ แบบแผนខិនอาจารย์แสวงสมานทองបាទអរគុណអាចារ្យកតសមានថងនេះអុយข้อมูลបាទ อาจารย์กតสมัครสมานបាទយាយខយាយថ្មីបានបាទអរគុណបាទ
ไม่ส่งโจตั้งหอยกระดังกี่เบอร์มือ
đây เอ่อเอาจ้าเรตื้ออปโลนี่กิโยกิโยตัวเธอเมนกิโยมูเนเธอพิธีเน จ้าเร
ទឹកដែលចានេះទុរងាប់ភ្លើងអាចារ្យសូមបំពេញបំពេញម្ល៉េះរងាប់ភ្លើងក្នុងនេះ
อ๋อរងាប់ភ្លើងគឺទៅរងាប់អាបនធាតដែលយើង
រងាប់ ធាតុនោះហើយរងាប់ធាតុដែលច្រើនបុគ្គល
ដិតមក อ๋อ
រងាប់ភ្លើង
រងាប់ភ្លើង អាដល់
អាចារ្យ សូត្របំពេញថលទុកនេះ
อ๋อ อันนี้คือคือ ใน ประโยชน์กันตื้ออปโลเนาะ
លោក
อาจารย์โยตัวลวดลวด
ទូងូតងូតទឹកខ្មោចក៏បានចាខ្មោច
อืม
ចាខ្មោចឬក៏ទុរងាប់ភ្លើង
រងាប់ភ្លើងគឺរងាប់ភ្លើងដែលច្រើន បុគ្គល បាទរងាប់ ធាត
រងាប់ ធាតុរងាប់ ភ្លើង ដែលច្រើនបុគ្គលនោះហើយ
បាទរៀបរៀបក្នុងរឿងធាតเนาะ បាទនេះข้อมูลมาពីท่านอาจารย์ก๊อตนะครับอาจารย์ก๊อตปราสาททองครับ ไว้ข้อมูลเกี่ยวกับตื้ออปโลนะครับตามระเบียบ ระเบียบกันระเบียบฉบับกันอาจารย์แสวงสมานทอง หัวหน้า ทมบาท
តាបាបតំបន់ប្រហើយបាទដោយអ្នកប្រាជ្ញខាងសៀមក៏គេថាស៊ីคนหามสามคนแห่หนึ่งคนนั่งแคร่สองคนพาไป แต่โดยเสาะแสรขแมรยิงก็ใบเจ็บโคลนบูนเจ็บสักมวยเนี่ยสำเร็จปีเนี่ยนำเต้า គេថាប្រាក់មាសកែវកងក៏ជូនឲ្យបានដល់ខែរោងព្យាបាលបងប្អូនកូនចៅញាតិផៅសន្តានក៏ជូនឲ្យបានដល់ខែជើងតកន បាទចំណក៏សូមជួយបងប្អូនកូនចៅជួយគ្នាដល់អ្នកកូនយូពីបុគ្គលទៅ
คุณนมดีคุณพ่อ
มือเตรียมรถเรานำเพลาพอในบัตรมาคัน เรามุนรถดาสุก แล้วก็ ต่อปีรถเรานำเพลาก็รถดาบุคคล บัตรนะครับคนเจ้าก็จำตามปีกรอย
เอ๊ะแต่งตัวสวยเนาะ ตัวแซบ
คนเจ้าก็ดาวเฮบกวนตัวก็จำอ้อยทุทมตีทมมาอย่างมวยอย่างมวยพอได้บัดถูกเราเกิดเตา ช่วงนี้ก็บันชงทูในมวยในมวยโจตะพานกระดองนอกลัน บันสมัครสมาเลียโต รวยอ่ะ อ่ะลุงไว้จะตามได้บัดนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ปะปะโลโก ปะปะโทโส ปะปะโมโห ปะปะจักขุ ปะปะโสตะ ปะปะคานะ ปะปะชีวหะ บาปกรรมดังกล่าวที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ล่วงเกินด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดีโปรดอโหสิกรรม ให้ข้าพเจ้านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พุทธังสมาโทษ ธัมมังสมาโทษ สังฆังสมาโทษกายกรรมสาม วจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งต่อหน้าลับหลัง สิ่งหนึ่งสิ่งใด ควรก็ดีไม่ควรก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีต่อคุณพ่อ ขุนดมอุ่นดีโปรดอโหสิกรรม ให้ข้าพเจ้านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สู่สวรรค์ และนิพพานณสัมปัจจโย โหตุเกินอักขระมรก็อยู่ถูกละลือโลงเลยบัด
มันเต้นเซเรเต้นเซบเลยนะเต้นเซ
อย่าไล่ถ่ายรูปฉัน
เอาเจอเหรอ
อาจารย์ทาตามหัดนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง ต่อหน้าลับหลัง หนักก็ดี เบาก็ดี ควรก็ดี ไม่ควรก็ดี ก็คุณพ่อหุ่น ดมบุญดีข้าพเจ้าทั้งหลายขออโหสิกรรม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สู่สวรรค์ และนิพพาน สัมปัตโยโหตุ และกระทุมอไปมาเลย ดะวิ มือเคยเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนในที่วิเศษสิน
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นลุก
สาธุสาธุ
โอ้ย
สาธุหน่วย
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
เร็วเด็กๆมาเออ เธอยันตีทู
จาริกใบเท่าเอว
นะ
ใบเท่าเอว
โอ้อีอิติปิโสมังทะชังนามิอุโย
อิติปิโสเฮา
ทะชังนามิอุโย
อ่าอันนี้ใบกันโอจาสวยเนี่ยบัดใบตุยตวงบัดโอ้ใบตุงปลึงบัด อืม แบบนี้คือพิธีกรรมแบบฉบับกันอาจารย์แสวงสมานทองบาท คือโอจารเขตปือขวาวสินรินบาท
เอาหุ่นดมุนดีโตรวยปรำตีนมากูนี่เต้าปยมรกตในโชธาจาราเนี่ยรีบรับอันนี้ปรับตะขมาจาสเวงจุลวังโส อาบูนวัดประสาททองบาประบุญสารกล่าวพระครูสุนทรธรรมพินิจนวัดไพศาลภูมิกวากจบชานครูอภระครูปิยะธรรมพรวัดโพริเรกกรรมวาจารนครูพลอสังวโรนวัดไพศาลภูมิกวากนุกรรมวาจาบานพึงโปกรัวสายสมรมจระอาริปตนารบุคคลขันเอานิทบกข้อควาดบาดบาดอัคระอภิชันชนะทราบไหลแล้วนักจุยดักถึงยมบาดบุไม่ใจตาพระมัน รับที่ลายสด
เจ้ายูทูบ
หกเจ็ดหก เจ็ดหกเจ๊งหุ่นเฮ้ย
ใจไงน้อย ใจไงลือดะลง
นี่โคตรซัลเมนึกละตู้เย็นนี่ ตู้เย็นทำไงมากนิดเลย
ដល់ទៅពីរបាល់ងាយហើយនេះប្រាប់គេហើយគេ
ลันนะ
ហើយណាអាចារ្យមិនរបៀបណាមួយ
นี่อ่ะโวยเนาะฮะ โวยนั่น
ครับเลขฝาโลงครับหกเจ็ดหกครับ
หกหุ้นแล้ว
ออกหุ้นแล้ววันวันบรรจุท่านครับ วันนี้วันที่ไว้ ไงวันที่ไว้ ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
แค่นั่งเลยสองคน
อันนี้ก็คือ
เอ๊ะปลาหายสามร้อยโอ้สองร้อยสามร้อยนะ
สตางค์เดลคุณเจ้าวันจุย
กานี่เนาะ
ปลาหาย แต่หูดบมวนเนาะ
ติงได้
โอดมน
ติงได้
เนี่ยสนอมพอยกตัวมันคานังนำดม
ติงบอลโน តទៅក៏ទុយព្រលឹងក៏អាចារ្យគេយកដាក់មកក្នុងក្នុងបុគ្គលបាទមិនเอาកឌីលក់ណាបាទតតែក៏មុននឹងចម្រើនเอาក៏អាចារ្យក៏ต้องต้องโชว์ស្រាយបច្ច័យដែលទិញទិញបននៅយកចេញបាទភឺនងធ្វើក៏ប្រយោជន៍បានបាទបើដាក់ឲ្យទៅក៏ឲ្យឆេះចូលបាទ
ដាក់ទៅ ក៏ចេះ ចូល មាននោះម៉ាត់យក ទិញ វាត្រូវ
បាទ ក៏លឹងតង យកមក ធ្វើ ប្រយោជន៍ ឯក្រៅបាទនេះគឺការធ្វើបន់ច្រើនបុគ្គលតាមបែបច្បាប់ខិនអាចារ្យសវែងសមានថងបាទខេតកំលែងអំពើខ្វោស៊ីនរៀនខេតស្រិនទីថៃបាទហើយបងប្អូនស្រុកក្រមណាដែលរមៀល YouTube กันខ្ញុំក៏បានឃើញពិធីកម្មខិនបងថៃណោះបងថៃខេតស្រិនណាក៏មិនដឹងថាអត់ដឹងថាស្រុកក្រមក៏ធ្វើដូចគ្នាក្នុងខេតស្រិនឬយ៉ាងណាក៏អត់ដឹងណា
ลายสด
អរគុណបាទដែល
มีกี่ลายสด
ដែលគាត់រមៀលឆុងខិនខ្ញុំណាបាទตอนแรกก็ผู้ช่วยเอาจารបាទគឺเอาจารอ้วนเอาจารគាត់ក៏កំឡុងស្រាយយោនុយបាទនុយនុយចេញពី
ដាក់អស់
ពីពីខ្លួនខិនបុគ្គលเพื่อน้องធ្វើពិធីចម្រើនគាត់លំដាប់តទៅណាបាទនេះគឺពិធីកម្មបែបខ្មែរស្រិនណាបាទខ្មែរស្រិនស្រុកថៃណា
อ่ะคนเจ้าตอนที่เอาหุ่นนี้หรือเอาคุยคุยเมน คนเมนขมากระจมเลรู้บัดสัพพลุสีธรรมยาเทสปะโทมิสุขังบรังกานิตันทปริเตนิตานตาเวทนาคันโทสัญญาคันโทสกรวิญญาณคันโทสัตตปัตตะตะโตปัตตะโตนิสโตพุทโธปรมัตตวจิตังจิรังวัตยังกายโย
นี่ประเพณีเลี้ยงมุกโดงภาษาเขมรแบบอาจารย์แสวงนะบัดเลี้ยงมุกโดงกันบุคคลเลยต่อเต้าก็ผู้ช่วยกินน้องเลรูปต่อเต้าบัด
จะเลย
รถจวลรถจวลใหญ่อันนี้คือประเพณีโปรยเตียนนะบัดแบบสรินนะบัดไม่ว่าเนอะ
ไอ้เจียนเจ้าไอ้นั่นเนี่ย
อืม